อ่าเพื่อนๆและทุกท่านจะเห็นได้ว่าหลังจากตัดผมมาแล้วเนี่ยความชัดเจนของลายคราม ของเคล็ดลับวิชาไหมฟ้าจากหนังเรื่องกระบี่ไร้เทียมทาน ถ้าพูดอย่างเงี้ยคนยุคนั้นต้องรู้ว่าผมเป็นคนยุคไหน โดดเด่นมากครับ เต็มหัวไปหมดแทบไม่มีเส้นไหนเลยนะเนี่ย เห็นไหมฮะ บ่งบอกถึง ความแบบ ความอมตะความแก่เอามากๆ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกัน ครับผม
The world, the world.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสีผมกันเป็นสีเทา เกร เขาเรียกว่าเกรแล้วนะเทา ปกติผมจะเป็นสายขาวนะจะเปลี่ยนเป็นสายเทา สายงอกนั่นแหละ งอกเต็มกระบาลไปหมดแล้ว นะครับ โดยช่างที่ร้านเขาก็แนะนำมาโดยใช้เบอร์ลิน่า A A อะไรเนี่ย เอ สี่ หนึ่ง เบอร์ลิน่า เอ สามแปด และกัดสีผม สิบสองเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อันนี้ตัวอะไรสักอย่างให้มาผสม ทำไมต้องใช้เยอะขนาดนั้นทำไมต้องกัดเยอะขนาดนั้นก็ถามที่ร้านแล้วก็บอกว่า ผมผมอะ เอ่อผ่านการทำสีผมมาเป็นเวลานานก็คือย้อมนั่นแหละอยากหนุ่มไม่อยากแก่ก็ย้อมดำมั่งย้อมน้ำตาลน้ำตาลแดงบ้าง แต่ปัจจุบันนี้ไม่ไหวแล้วย้อมไม่ไหวก็ต้องเอาสีที่มัน กบๆไป เพราะว่าเต็มกระบาลหมดเลยหลังจากตัดผมมาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า เหมือนดอกอ้อ นะครับขาวๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยลองดูนะดอกอ้อบางทีก็หมาด่าง ได้หลายอย่างแล้วแต่มอง แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันด้วยการกัดสีผมเลยโดยผู้ช่วยของผมลูกพี่ผมเป็นคนกัดให้รอบแรก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ เขาแนะนำว่า สามสิบ นาที รอบสองก็อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบ นาที ตามด้วย หกเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบ นาทีหัวจะล้านหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ผ่านไปกับ ตัวฟอกสีผม สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองชุด ชุดเดียวก็ไม่พอสองชุดก็เหลือก็เหลือไป อาการ มียิบยิบนิดหน่อยไม่แสบหัว นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ผ่านไปแล้วครับ ทำไมกล้องมันเอียงไปทางนู้นไม่เข้าใจกับการกัดสีรอบแรก ดู นี่เป็นไง เหมือนไอ้แดงเลยเหมือนหมาวัดเลย ด่างด่างแดงแดง รอบสองต่อไปครับติดตามชม
Love my rip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจาก
ผ่านไปแล้วครับ ฟอกสีผมรอบสอง อาการหนังหัวมียุบยิบยุบยิบนิดหน่อย ทนได้ เดี๋ยวผ่านไปสามสิบนาทีแล้วเรามาดูกัน รอบสองผ่านไป ฟอกสีรอบสองผ่านไปมาดูนะฮะ นี่เป็นฝรั่งเลย ทองหยิบทองหยอดฝรั่ง แต่ปลายๆนี่มันอย่างว่ามันทำสีมายังไม่ออก เอาง่ายๆว่า ไม่กล้าเดินออกนอกบ้านเลยอายเดี๋ยวเขานึกว่าฝรั่ง มาดูรอบสาม
จนผมปวดขมับแม่ she love my rip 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 She say I'm leave she love my rip she wanna kiss I fuck you bitch I
รอบที่สาม ได้เรื่องเลยชักแสบกระบาล มาดูกันนะครับ ว่ามันจะกัดได้ขนาดไหน รอบสาม ผ่านไป นี่ เป็นทองหยอดอ่อนๆออกขาวๆไม่ขาวหรอกเหลืองแหละแต่นวลๆส่วนปลายเนี่ย น่าจะเกิดจากการทำสีก็เหมือน ดูดีๆก็เหมือนแรคคูน ไม่ก็ หมาจู นะครับเดี๋ยวต่อไปจะมาดู ถ้าเราย้อมสีเทามันจะได้เทาไหมครับ
การนำหมอกที่จะลอยได้ไปตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นแมลงวันหัวเขียว
นี่ก็มา ย้อมผมนะฮะสีเทาเทาผสมน้ำเงินน้ำเงินลงไปนิดนึง
ชนิดออเรีย ซึ่งการเจริญเติบโตของหนอนดังกล่าวจะมีความ
เดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากโกรกสีเทาเป็นที่เรียบร้อย วันแรกดำปีเลย อาจจะเป็นเพราะ มือใหม่ ล่อสีน้ำเงินเยอะไปหน่อย เขาบอกให้ใส่เท่านี้ ผมก็เท่านี้ มันก็เลยออกดำ วันนี้เป็นวันที่สาม ก็เลยมารีวิวให้ดูว่า เออ มันเริ่มเทาแล้ว นี่ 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 แต่มันก็ยังไม่ถึง แบบที่ใจคิดที่ต้องการว่าจะเป็นเทาแบบเทาจ๋า ก็เดี๋ยวกะว่า ผ่านไปสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ ก็จะจัดใหม่ดูดิว่ามันจะออกเทาไหม แต่อันนี้มันก็เทาแหละครับ แต่มันยังไม่ ไม่เทาร้ายแรงแบบที่ชอบ เดี๋ยวเจอกันใหม่ และแล้ว ผ่านไปประมาณ ห้าวัน สระผมรอบที่สาม ห้าหกวัน ตีไปอาทิตย์ละกัน จำไม่ค่อยได้ ผมก็ได้สีเทา สมประสงค์ ตามที่ต้องการเลย นี่ สีเทา ไงล่ะ <laughs> ล้อเล่นครับ นี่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  นี่ มันก็ออก ก็ออกเทาๆคือถ้าถ้าหงอกแก่ ดอกแก่งอกออกมา มันก็จะกลืนกลืน มันก็ใช่เลย แต่ตอนแรกที่บอกมันเข้มไปหน่อย อันนี้ก็ตีไปอาทิตย์หนึ่ง เวลา ดอก ดอกขาวดอกแก่ ออกมามันก็กลืนกลืนกันไป ก็ถูกใจครับ ใครที่ ขนเริ่มขาวแล้ว และจะลองสไตล์นี้ก็ลองดูนะฮะ สวัสดีครับ